มาก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านแล้วก็คณะผู้บริหารกรรมการจัดการ แล้วก็แม่บ้านนะพลเรือนทุกๆท่านที่อยู่กับผมในช่องPASANK X3 นะฮะ มาวันนี้ก็มาอยู่ในหน้าของ captain's bounty นะฮะ เช่นเคยฮะทุนวันนี้มา 10,000 นะผู้ชม ก็ ก่อนอื่น ขอพูดอะไรสักหน่อยละกันนะครับ หลังจากมีคลิปแจกออกไปมันมีดราม่านิดๆหน่อยๆนะผมก็ไม่ได้เอามาใส่ใจแหละ <coughs> ก็บางท่านนะฮะก็เข้าใจอยู่นะบอกว่าไม่เคยได้อย่างนั้นอย่างนี้นะก็เห็นใจกันนะฮะก็ไม่ได้ว่าอะไรนะฮะก็ไม่ได้คิด แต่ก็มีแอบคิดหน่อยๆนะฮะตอนนอน ก็คิดว่าเอ๊ะแม่งทำไม เรามัน ไม่ได้ให้เขาหรือว่ายังไงอะไรยังไงนะ เพราะว่าก็เข้าใจนะฮะที่เข้ามาเป็น FC แล้วก็เข้ามาติดตามกันนะฮะก็ที่แจกรางวัลไปไม่ว่าอย่างน้อยก็ คือใจก็อยากจะให้ทุกคนนะครับแต่ว่ามันไม่ทั่วถึงนะ ก็มันมี10รางวัลนะผู้ชมจะให้ทำยังไงนะ ก็ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้โกรธกันอะไรกันนะเพราะว่า ก็เข้าใจนะท่านผู้ชม แต่บางทีก็อยู่ที่ดวงนะก็ไม่มีการลงการล็อกอะไรกันหรอกครับเพราะว่า แจกไปกันเราก็แจก เหมือนที่แจกกันไปทุกครั้งนะครับ อ่ะถ้าอย่างนั้นนะเอาอย่างนี้ไหมฮะ ผมได้ไปปรึกษาที่นาซานะ ก็มีความคิด อีกแบบหนึ่งนะเพื่อให้มันไม่ต้องมาเป็นข้อ คอรหานะ ก็ ปรับเปลี่ยน เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะฮะจะครบ35นะครับ วันเกิดด้วยมา ก็ เอาอย่างนี้ นาซาได้มาบอกว่าถ้าจะให้แจกแบบทั่วถึงจริงๆ ก็ ทำยังไงอ่ะ กิจกรรม ถ้าทำก็คือ ไปแบบยังไงอะท่านผู้ชม กูจะพูดอะไรไปเนี่ย มันจะยุ่งยากไหมไม่ยุ่งยากมั้ย ก็ขอให้ช่องนะฮะไปถึง1,000 ซับนะเพราะว่าช่องของ X2 ก็จะถึงแล้วนะผู้ชมแต่ก็ยังไม่ถึงแต่ไม่รู้จะทำไงนะ เอางี้ไหม ถ้าถึง แจกไปเลยรางวัลละ200 10รางวัล หรือ20รางวัล รางวัลละ100 คอมเมนต์กันมา ถ้าถึงนะ แล้วก็ สำหรับคนที่บอกว่าไปคอมเมนต์ตลอดอะไรตลอด อย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้ โกรธไม่ได้อะไรนะเพราะว่าก็เข้าใจนะฮะทุกคนก็อยากได้เหมือนกันแหละ แต่ว่า ก็ต้องเฉลี่ยกันนะฮะผมจะไปเข้าข้างคนนั้นคนนี้ไม่ได้นะท่านผู้ชม ก็ต้องทำตามกฎตามกติกา สุ่มก็ต้องสุ่มนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครใครไม่รู้ว่าใครได้หรือไม่ได้ผมก็ไม่รู้นะ ก็ต้องสุ่มกันไปตามกฎกติกาเลยนะครับ เพราะว่า รางวัลละ100ที่แจกไปมันก็สุ่มทุกๆครั้งอยู่แล้วนะครับ อ่ะดราม่าฆ่าพี่ <laughs> โอเค ก็สำหรับที่ทุกท่านที่บางท่านนะที่เข้ามา แย่ๆอย่างนั้นนี้ว่าไม่ได้อย่างนั้นนี้ ทุกคลิปหรือเปล่าผมจะเข้าไปดูเลยนะว่าท่านมาทุกคลิปหรือเปล่า ไล่ดูไม่ยากนะฮะ ใจจริงก็อยากให้ทุกท่านเลยนะฮะ ก็อยากให้ช่องมันขยับขยายนะฮะไหลใหญ่กว้างๆกว่านี้นะเราจะได้มีทุน แล้วก็จะได้มี ยังไงรายได้นะท่านผู้ชม มาแจก X2 ก็ใกล้ๆจะ1,000 ซับแล้วฮะตอนนี้ ก็ถ้าไม่มีท่านผู้ชมทุกท่านก็ไปไม่ถึงนะท่านผู้ชมนะ อย่างน้อยก็ต้อง ขอฝากด้วยละกันนะฮะ ก็ท่านผู้ชมทุกท่านก็เป็นส่วนหนึ่งของช่องนะฮะ ก็ วันนี้ก็อยู่ในหน้าของ Tiger นะท่านผู้ชม tiger.com มาลุยเกมมาต่อด้วย หมดเวลาดราม่าละ ขัดจมูกวะโอ้โหเป็นหวัดท่านผู้ชม เมียไม่มีก็อย่างงี้นะ คนแพ้ต้องดูแลตัวเองนะฮะมา โอ้โหจะรอดหรือเปล่า scatter ยังไม่ลงให้เลย มา ลงไหม จอด ไม่ทันขาดคำมา ฮู้ bet 200แตกที่เท่าไหร่ สวย สัก50,000ก็ยังดีนะถ้าถึงนะ ดอกนี้สวยฮะท่านผู้ชม ไหลไปดี สวย ขวดยา หน้ากัปตันนะผมไม่เคยได้นะผู้ชมเล่นมาหลายครั้งละ ดอกนี้สวยฮะ ไหลไปนาฬิกา คิว มันต้องงั้น แก้ว เหลือ5รอบ จะแตกหรือเปล่า สักเทีย จังๆหน่อย โอ เคเอก็ได้ นะ15แช่15แช่เหี้ยดอกนี้หมื่นไปดี เอาดีดอกนี้30,000นะผู้ชม <laughs> เฮ้ยสวย แบบนี้ก็น่าจะพอเลยนะท่านผู้ชมมาครึ่งแสนนะ 67,000 67K ว้า เบส200เข้าดีนะ ก็แล้วแต่ทุนนะท่านผู้ชมก็ไม่แนะนำให้ทำตามนะฮะดูความบันเทิง tiger.com นะฮะไปลองแจมกันเลยท่านผู้ชม โอเค วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนละกันนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงมีกิจกรรมหรือมีข้อมูลดีๆผมมาฝากประชาสัมพันธ์ให้นะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ